จริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไกลตัวเลยนะ แต่การที่ใครสักคนหนึ่งอะ หรือคนที่คุณรู้จักอะค่ะ จะรู้สึกว่ารู้เนื้อรู้ตัวกับปัจจุบันขณะได้เนี่ย มันไม่ใช่ หมายว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะว่าแต่ละคนก็ มีความคิดไปถึงอดีตอนาคต เรื่องที่ยังไม่ถึงหรือว่าไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเนี่ย ขนาดทำกับข้าวอยู่ใส่พริกน้ำปลาเกลือแล้วแบบเอ๊ะ ฉันใส่หรือยัง คือแบบขาดไปเลย สวัสดีคุณพลสยามนะคะ สวัสดีนะคะ แอะแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ตามไลฟ์มาทุกวันเลย วันนี้เราคุยกันเรื่องน่ารักน่ารักค่ะ เรื่องตื่นรู้รู้อะไร โอเค มีใครมีอะไรแชร์บอกได้นะคะ เอานะ ข้อแรกไปแล้วนะคะ รู้เนื้อรู้ตัวคือการ ตื่นรู้เป็นขั้นต้นเนาะ ข้อที่สองค่ะ ข้อแรกคือเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะ ข้อที่สองสิ่งที่เรารู้ก็คือว่า เรารู้ว่าตอนเนี้ยเรามีอารมณ์แบบไหน เรามีความสุขนะ ความสุขแบบ เออ ความสุขดีมากเลย เป็นความสุขที่เรียกได้ว่าได้มาแชร์ประสบการณ์นี้ ความสุข ความ ยินดี ความปิติที่ได้มีโอกาส อยู่ในไลฟ์แล้วก็มีเพื่อนๆทักทายเข้ามา อันนี้ค่ะเป็นความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้น ความรู้สึกเรามีหลากหลายระดับใช่ไหมคะ แต่ละคน บางคนอธิบายความรู้สึกตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฉันกำลัง เสียใจ บางคนก็บอกว่า ไม่ว่าจะเจออะไรก็แบบไม่รู้สึกอะไร ฉันไม่รู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วอะค่ะ การที่คุณอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกในทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มัน มันเป็นการปล่อยให้จิตของคุณนั้นเป็นอิสระ การปล่อยให้จิตของคุณเป็นอิสระนี้ไม่ได้หมายความว่า เอ่อ คุณจะแบบเผลอฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ การฟุ้งซ่านคือการไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร แต่การที่คุณรู้สึกตัวรู้สึกอารมณ์นึกคิดของตัวเองเนี่ยค่ะ มันเป็นการรู้ตัวในทุกๆขณะจิตที่มันเกิดขึ้นนึกออกไหม คือจิตของเรามันไวมากอะค่ะ เดี๋ยวก็คิดนู่นคิดนี่ ไม่แน่ใจว่าถ้าทางวิทยาศาสตร์มันมี มันมีผลงานวิจัยอยู่ว่าจิตของของเราเนี่ย ความคิดของเราเนี่ยค่ะ เออ หนึ่งวินาที หนึ่งนาทีเนี่ย สามารถคิดได้ไม่รู้กี่เรื่อง การที่รู้ความคิดของตัวเองทุกๆขณะจิต ทุกๆความคิด นั่นคือการตื่นรู้ ข้อที่สองสำหรับใหม่ค่ะ อ่า ใครเห็นด้วยบ้าง หรือว่าใคร เออ ใช่ ฉันก็เป็นอย่างนี้ แต่ เออ บางคนก็ไม่รู้ตัวนะ หมายจะบอกว่าบางคนก็ไม่รู้ตัวว่าคุณเองนั้นก็ตื่นรู้ขึ้นมาบ้างแล้ว จริงไหม จริงไหม ถ้าใครมี หนึ่งถึงสอง ข้อที่ใหม่พูดมาก่อนหน้านี้นะคะ หมายว่าคุณเริ่มเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ของตัวคุณเองแล้วแหละ นะ เออ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย ถ้าใคร ใครคิดว่าใครมีประสบการณ์นี้แล้วว่าฉันรู้สึกความคิดของฉันอ่ะ มันเออ มันโผล่ขึ้นมาไวมาก แล้วฉันก็ตามมาได้ตลอดเลย อันเนี้ยค่ะ มันคุณอยู่กับ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางของการตื่นรู้นี่แล้ว เนาะ โอเค ใครเป็นบ้างพิมพ์สองสองสองมาหน่อยค่ะ สำหรับข้อสองนะ อืม สองสองสอง